ท่านที่มีอาการชาที่ขานะคะ ร่วมกับกล้ามเนื้ออ่อนแรงฟังทางนี้ค่ะ แล้วเคยไหมคะ ปวดลึกๆในสะโพก ชาล้าวลงขา หยุดปวดหยุดทรมานกับอาการแบบนี้ ปวดจนเดินไกลไม่ได้ค่ะ อาการที่แสดงอะคะมันจะปวดลึกๆบริเวณก้นกบนะคะ แล้วก็ล้าวลงสะโพกหรือต้นขาด้านหลัง จะมีอาการขณะที่นั่งยืนหรือว่านอนตะแคง ทับข้างที่มีอาการนานมากกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ อาการจะเบาลงเมื่อมีการเปลี่ยนท่าเช่น จากที่นั่งแล้วก็ลุกขึ้นยืนหรือว่าเดินนะคะ อาการปวดจะแสดงเพียงด้านเดียว ถ้าเกิดว่าเรายืนเนี่ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสองข้างเนี่ยก็จะสลับข้างกันเป็น บางรายก็จะมีอาการชาร่วมด้วยกับกล้ามเนื้ออ่อนแรง เดินไกลไม่ได้ อาการปวดนี้จะดูแลได้ด้วย The Office X นะคะ The Office X ซึ่งมีสารอาหารถึง สิบเก้า ชนิดนะคะ สารอาหารที่ช่วยลดในการอักเสบของกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะเป็นพวกขิงขมิ้นชัน เห็ดหลินจือ สารสกัดจากมังคุด แล้วก็ปักกี้ค่ะ ส่วนสารอาหารที่ช่วยฟื้นฟูเส้นประสาทสมอง สิบสอง เส้นคู่ แล้วก็ไขสันหลังอีก สามสิบเอ็ด เส้นคู่นะคะ จะช่วยผ่อนคลายความเครียดด้วยจะเป็นพรหมีค่ะ ชาเขียว เห็ดยามาบุชิตะเกะนะคะ ส่วนสารอาหารที่เพิ่มพลังลดอาการอ่อนล้า จะเป็นสารสกัดจากโสมค่ะ โคคิวเทน แอลคานิทีน ทอรีน แอลไลซีน แอลกลูตามีนค่ะ สารสกัดจาก The Office สิบเก้า ชนิดนี้ที่จะเข้ามาดูแลอาการที่เป็นอยู่ให้ทุเลาลงค่ะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด แปด สาม ห้า สอง ค่ะ